สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง พามาส้ม ใบกะเพราก็งามงามเด้อพี่น้อง เมื่อวานก็ได้หน่อไม้กินสี่ห้าหน่อ ใหญ่ๆเลย เนาะ วันนี้นะคะ วันนี้เอาตัวเลขมาฝาก เป็น เลขวิ่งเงินล้านนะคะ เลขวิ่งเงินล้านงวดที่แล้วหลุด งวดนี้ก็เข้ามาติดตามกันดูนะคะ เลขวิ่งเงินล้านของเรานะคะ เสียดายเนาะงวดที่แล้ว เข้าแต่เลขของ เข้าของพี่ข้างบ้านนะคะ พี่ข้างบ้านก็ยัง เดินดีสถิติมาล่าง ของแกได้ งวดที่แล้วแกได้5กับ4เนาะก็มาจริงๆนะคะ ก็ออก64ล่างเนาะ แล้วก็ งวดที่จะถึงนี้พี่ข้างบ้านก็ได้5กับ9เนาะ5กับ9ก็สันนิษฐานว่า9ก็จะมาล่างนะคะ แล้วก็เลขวิ่งเงินล้านนะคะ ก็งวดนี้ได้9นะคะ เลขวิ่งเงินล้านของเราได้9ถ้าเอาไปจับคู่นะคะ ก็ ลองดูเป็น95 96 92นะคะ ที่งวดที่แล้วไม่มาเนาะเลขของ คนชอบหวยได้2กับ5ไม่มาเนาะ ก็เผื่อว่าจะมางวดนี้เนาะอาจจะเป็น92 95อาจจะมาด้วยกันคือ5กับ9เนาะ แล้วก็ ตัวที่ทิ้งไม่ได้เลยก็คือ98 89เป็นตัวเดิมของงวดที่แล้วนั่นเอง อาจจะมาล่าง ในงวดวันที่1ธันวาคมก็เป็นไปได้นะคะ โอเคนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ช่วงนี้ฝนตก พอดีพี่สาวเนาะข้างบ้านแก ปลูก ก็น่าจะเป็น มีถั่ว มี เขาเรียกอะไรนะ บวบ มีบวบแล้วก็ฟักทอง แตงกวาเนาะ แต่ ใบกะเพรานี่มันขึ้นเองนะคะเนี่ย ดกมากเลยนะคะ แล้วก็ได้หลายต้นด้วย โซนนู้นก็จะเป็นหน่อไม้ มีกล้วยด้วยนะคะ มีแก่แล้วเครือหนึ่ง มีแก่แล้วนะคะ นี่ จะได้กินแล้วแหละ นี่มีสุกแล้วลูกนึงเห็นไหม โดนแทะไปแล้ว ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจากแนวทางเลขวิ่งเงินล้านนะคะ สวัสดีค่ะ